สวัสดีครับวันนี้นะครับได้กลับมาพบกับ แฟนๆนะครับผู้ติดตามนะครับสมาชิกเพื่อนๆนะครับที่ติดตามมานะครับ ไม่หลังจากที่ไม่สามารถที่จะ อัปโหลดหรือว่าไลฟ์สดหรือทำอะไรให้กับช่องของเราได้เลยเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์นะครับเจ็ดวันเต็มๆนะครับอพอดีวันนี้นะครับเปิด ช่องของตัวเองขึ้นมานะครับเปิดช่องของตัวเองขึ้นมาเนี่ยปุ๊บนะครับก็มีรายการแจ้งเตือนขึ้นมาบอกว่า ปลดล็อกนะครับ เขาบอกว่า ปลดล็อก โพสต์ชุมชนของคุณแล้วกรุณา ขอแสดงความยินดีที่มีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คนโพสต์ขอบคุณแฟนๆเลยนะครับก็เลยได้โพสต์ขอบคุณแฟนๆนะครับที่ เสียสละเวลานะครับกดติดตามนะครับมีน้ำใจกดติดตามให้กับทางช่องนะครับก็เนื่องมาจาก นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเมื่อวันพฤหัสที่แล้วเนี่ยนะครับผมได้รับอีเมลนะครับจากทาง YouTube เขาบอกมาว่าอย่างเงี้ยนะครับสวัสดีคุณครู ไอ ที Channel ช่องของครู ไอ ที Channel เนี่ยของคุณมีผู้ติดตามเกิน หนึ่งพัน คนและมีเวลาในการรับชมวิดีโอนะครับแบบสาธารณะคือเราปล่อยเป็นสาธารณะในแต่แต่ละคลิปเนี่ย มากกว่า สี่พัน ชั่วโมงแล้วในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมา ก็ถือว่าครบตามข้อกำหนดของทางโปรแกรม partner ของ YouTube ก็คือเราสามารถเป็น partner ร่วมสร้างรายได้กับ YouTube ได้แล้วนะครับ และก็เป็นข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับ คือพอเห็นตรงนี้ปุ๊บก็คิดว่าเออเราสร้างรายได้ได้แล้วครบเกณฑ์นะครับเราก็ไปเปิดดูใน ตัวของ Google ก็จริงนะครับก็คือเรามีคนเกิน หนึ่งพัน คนและชั่วโมงการรับชมก็ เกิน สี่พัน ชั่วโมงหรือเกิน สองแสนสี่หมื่น นาทีแล้วนะครับก็เลยสมัครนะครับ Google AdSense เลยนะครับ หลังจากที่ได้สมัคร Google AdSense ไปนะครับยังไม่ทันได้นานเลยครับไม่ถึงข้ามวันเลยทาง Google นะครับทาง YouTube นะครับเขาก็แจ้งเข้ามาเลยนะครับว่า เนื้อหาของคุณเนี่ยนะครับละเมิด อ่านะครับละเมิดหลักเกณฑ์ของชุมชน แทนที่จะได้สร้างรายได้นะครับกลับกลายเป็นว่าถูกอ่าถูกบล็อกนะครับถูกบล็อกนะครับไม่ห้ามโพสต์ห้ามที่จะไลฟ์สดกับ YouTube เนี่ยเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์นะครับ อ่าก็เลยมาฝากแจ้งเตือนนะครับว่าทาง YouTube เนี่ยเขามีการตรวจสอบจริงนะครับมีบางคลิปบางคลิปเนี่ยเราผมก็ไม่แน่ใจว่า รูปภาพของเราเนี่ยมันไปละเมิดลิขสิทธิ์ตรงไหนภาพปกขนาดย่อก็ลบคลิปของเราไปเหมือนกันแล้วก็อันนี้นะครับอ่าก็คือ เราก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะละเมิดนะครับแต่ว่าก็มีแฟนๆถามเข้ามาว่า หลังจากที่ ใช้เปิดฟังเพลงแต่ใน YouTube เนี่ยนะครับมันบางทีก็สะดุดบ้างโฆษณาเยอะบ้างอะไรเนี่ยเขาบอกว่ามีวิธีไหนที่จะทำให้ YouTube เนี่ยแปลงเป็น เอ็ม พี สาม แล้วก็ให้มันมีความคมชัด สูงๆหน่อยได้ไหม เราก็เผอิญไปทำเพลงแล้วมันมีลิขสิทธิ์ขึ้นมาเขาก็เลย แจ้งเตือนขึ้นมาผมก็ไม่ได้อ่านดูแล้วผมก็ขอขอเข้าไปเลยนะครับขอ Google AdSense นะครับเพื่อที่จะสร้างรายได้เปิดบัญชี AdSense ขึ้นมา นะครับผมก็หลังจากที่พอเจอแบบนี้แล้วปุ๊บผมก็ทำการอุทธรณ์นะครับเขาเรียกว่าอุทธรณ์นะครับ อ่า เรียกว่าอุทธรณ์ เนี่ยนะครับเราผมก็อุทธรณ์เข้าไปบอกว่าเออเราไม่ได้ตั้งใจเราเพื่อที่อยากจะให้ทางอ่า YouTube เนี่ยเป็นที่ อ่าเขาเรียกว่าเป็นที่เป็นที่ถูกใจของแฟนๆทั่วๆไปนะครับแล้วก็ก็เลยได้ลบคลิปออกไปแล้วนะครับลบคลิปที่ว่าเนี่ยออกไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็เลยทำการอุทธรณ์แต่เขาก็บอกว่าคืออย่างไรก็ตามเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาได้ตรวจสอบเนื้อหาของทางช่องของเราเนี่ยอย่างละเอียดแล้วและก็ยังขอยืนยันว่า อ่ามันมีการละเมิด ตามหลักเกณฑ์ของชุมชนจริงนะครับเป็นอันตรายและให้โทษอ่าก็คืออาจจะทำให้เราติดลิขสิทธิ์นั่นแหละครับก็เลย ก็เลยไม่ ไม่ให้อุทธรณ์ผมก็เลยไม่สามารถทำอะไรกับช่องได้ท่านจะเห็นว่าผมห่างหายไปประมาณหนึ่งสัปดาห์เจ็ดวันเต็มๆนะครับอ่าพอวันนี้ก็เลยจะอัพคลิปนี้ขึ้นมานะครับเพื่อเป็นการฝากแจ้งเตือนชาวยูทูบเบอร์เพื่อนๆทั้งหลายที่มีช่องเนี่ยนะครับแล้วก็เข้าเกณฑ์อย่างผมเนี่ยนะครับเข้าเกณฑ์พอดีพอดีนะครับก็คือผู้ติดตามก็ครบ หนึ่งพัน ตอนนี้นะครับผู้ติดตามนะครับก็ ผู้ติดตามก็เพิ่มมานะครับก็เป็น หนึ่งพันสองร้อย นะครับสี่สิบกว่าคนแล้วแหละครับก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้ติดตามนะครับเขาก็บอกว่าให้โพสต์หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานก็ให้โพสต์ขอบคุณแฟนๆนะครับผมก็ไหนๆก็เขาแจ้งเตือนมาแล้วนะครับเขาปลดล็อกให้แล้วก็เลยอยากจะลองดูว่ามันปลดล็อกให้จริงหรือยังหรือว่าต้องรออีกนะครับสักระยะหนึ่งก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาขอบคุณแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ถือเป็นการแจ้งเตือนนะครับ เพื่อนๆไปด้วยในตัวนะครับว่าทาง YouTube เนี่ยเขามีมาตรการนะครับขั้นเด็ดขาดจริงๆนะครับถ้ามีการแจ้งเตือนละเมิดครั้งที่สองอีกนะครับเขาเขาจะบล็อกอีกนะครับเป็นสองสัปดาห์ครั้งมีครั้งที่สามอีกนะครับเขาบอกว่าเขาจะปิดช่องเราไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามทำในสิ่งที่ถูกๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่แน่ใจเนี่ยถ้ามีการแจ้งเตือนขึ้นมาหรือตอนเราอัปโหลดขึ้นไปเนี่ยถ้ามันมีการแจ้งเตือนว่ามีการละเมิดลิขสิทธิ์หรือผิดกฎ ผิดกฎของชุมชนอะไรเนี่ย ก็ให้เรารีบแก้ไขซะหรือไม่ก็ลบทิ้งไปเลยนะครับ ด้วยความหวังดีนะครับอันนี้ก็ ขอสวัสดีนะครับกับการกลับมานะครับหลังจากที่โดนแบนไปเจ็ดวันนะครับก็ สวัสดีทางชาวช่องนะครับเพื่อนเพื่อนสมาชิกทุกคนเลยนะครับก็ขอสวัสดีนะครับสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับเพิ่งเจอกันเป็นคลิปแรกนะครับก็อยากจะรบกวนนะครับช่วยกดติดตามช่อง กดไลค์ กดแชร์แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับถ้ามีคลิปดีๆจะได้รับชมคลิปจากทางช่องนะครับ